เออนึกว่าเปิดตรงไหนดีให้มันดู กูจะเปิดตรงไหนวะไม่น่าตาปัญญาอ่อนทั้งแมปเลยไอ้เหี้ย โอเคเรามาถึงแล้วอันนี้ได้เป็นร้านที่เราทำงานใช่ปะตามเรื่องก็คือเรารู้ว่าเรามาทำงานที่ร้านขายชานมไข่มุกมั้ง ฉันแทบไม่คิดว่าฉันต้องมาทำงานวันนี้เออเหมือนกันเพื่อนกูก็ไม่คิดว่ากูต้องมานั่งอัดคลิปในมหาลัยเกี่ยวกับลาบูบูเนี่ย ว่าไหมต้นไม้
Tung tung tung.
เออขอบคุณ อะไรวะ ทำไมอยู่ เอาเอาไว้ไปเจอนะครับพี่ สรุป ลาบูบูเป็นผี หรือไอเชี่ยนี่เป็นผี หรือว่ากูเป็นผี สวยแล้วก็เฮ้ย ลูกค้าเหรอ ลูกค้าปะ ใช่ไหมลูกค้าปะ โอเคลูกค้ามาลูกค้ามา โอเคโอเคแป๊บนึง <coughs> เฮ้ยน่าเกลียดอีสั่งเลย แล้วข้อความข้างล่างไม่ลงไปอีกเหรอเออไปพ้นไปรำคาญ กูแดกน้ำแล้ว เมื่อกี้ผมต้องกลัวไหมเมื่อกี้แบบผมผมต้องแบบผมต้องกรีดใช่ไหม เอ้ย แล้วบูบู เดี๋ยวได้เออละบูบ้าบูบ้า ไข่มุกฟรี ตอนนี้ฉันรู้สึกหิวน้ำมาก ก็กลืนน้ำลายตัวเองดิ มึงรู้ใช่ไหมมนุษย์สร้างน้ำลายมาเพื่อที่จะลดอาการหิวน้ำเวลาอยู่กลางทะเลทรายหรือว่าหิวน้ำอ่ะ มึงมึงมีสมองไหมในในหัวนั้นมีสมองไหมฮะน้ำลายอ่ะกลืนเข้าไป โอ้ปัญญาอ่อน ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันผมพูแย่งเขาบ่นไปสองคนนะคนละคนจะต่อคนละต่อไม่ต้องไม่ต้องแปลซับเกมมะเขือเลยนะ กูกูจะให้มึงแปลยังไงอยู่ ทั้งหมดราคาสองสี่เก้าเซนครับง่ายๆคือเกือบร้อยบาทอ่ะ ขอบคุณสำหรับฟังครับหุบปากดินก เออตังใส่แล้วก็โบบ้าที่ อันนี้คือชานมอันนี้เนี่ยนะอัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องปั่นเครื่องปั่นคือคือเครื่องปั่นหยุดเครื่องเครื่องปั่นเครื่องปั่นกูเครื่องปั่น ทำงานแล้วไม่เจออะไรอย่างเงี้ย เสียงใครคลอดลูกอ่ะ โอเค อันที่สามมันต้องโดน jump scare เกมผีทุกเกมอะ คุณดูนะอันที่สามนะนี้ที่สามอันที่สาม หยิบ อะ แล้วก็ปั่น อันนี้ แล้วก็ใส่กล่อง ไม่มีเหรอจริงจังวะ กูควรทำยังเอ่อ เอ่อหยิบหยิบอันนี้หยิบอันนี้หยิบอันนี้หยิบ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 ดิหยิบหยิบ หยิบดิ ตัวละครกูมันโง่หรือมันบ้าวะ อืมโอเคครับผมขอบคุณมากครับผมที่ขอบคุณที่เตือนครับ เฮ้ยเอาว่ะตัวละครผีตัวแรกที่ดีในเกมนี้ใครจะไปคิดมันจะมีด้วยฮะ โอ้โหป้าโอ้ป้าเป็นเซ็กซี่ว่ะโชว์ไมเคิลแจ็คสันด้วย ไปผูกคอต้นมะม่วงกับผมไหม ดูเหมือนไข่มุกฉันจะหมดแล้ว ให้ไปเช็คห้องแช่แข็งมีปะ ไอ้ ลาบาบู ไปทำความสะอาดกันเราวิ่งได้เกมนี้เฮ้ยวิ่งได้ใช่แบบนี่นี่ ไอ้ปุ่มนี้คือปุ่มวิ่งอะ กูเข้าไปทาง กูทำความสะอาดห้องน้ำทำกำแพงแม่งเลย ได้ปะไม่ได้เหรอ โอ้โหเกม อะไรอ่ะ เมื่อเมื่อกี้ผมตกใจนะแต่ว่า ตกใจไม่ทัน คืออะไรอ่ะ อ๋อ มึงมานั่งทำอะไรในห้องน้ำกูเนี่ย เอาเอาเอาเออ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 ออกไปแล้วมึงจะมารวมร่างกับกูทำเอาแล้วมึงจะนอนตรงนี้ทำไมเนี่ยมึงลุกขึ้นมา ออกมาเร็ว มึงจะออกไม่ออก ให้กูจุดธูปถวายน้ำแดงไหมฮะ มึงเลิกบินลงโลกมานี่ดิ โอเคตำรวจกำลังมา นี่เราต้องเอาตัวรอดห้านาทีเหมือนไอ้ไอ้เกมอันนั้นหรือเปล่าวะ มันสำคัญมากที่คุณจะจะอะไร จะอะไร มึงตัดจบเป็นละครไทย เออมาตะคาม เอาดิ เอาละผมผมโดดมันโดดขึ้นตรงนี้ได้ปะ นี่นี่นี่โอเคได้แล้วบัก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 กูบักกูบักเกมไป ไม่ไม่จะ bad ending ลาบูบูเจอคุณตำรวจโผล่มาหลังจากนั้นหลังเอ่อที่ location แต่ว่ามันไม่มีอันนี้ของคุณ คือไม่ได้ว่าแค่คือตำรวจมาแต่ว่าไม่เจอศพ แล้วก็คดีของเราเนี่ยถูกลืม ผมไปกินข้าวแล้วเจอกันทุกคนได้เวลาที่เทพคนนี้ กูจะไปหักคอไอเด็กเหี้ยนั่น